รู้ไหมว่าบนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวมหัศจรรย์ และความรู้ที่น่าสนุกอีกมากมายที่รอให้เราไปค้นพบ แต่มันจะดีกว่านี้ไหมนะ ที่วันนี้พวกเราจะมาทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่น่าสนุกได้ยิ่งขึ้นอีก โครงการ Vdemy โครงการที่เรานำ Vtuber ที่ปกติจะให้ความสนุกกับผู้ชมนำมาผสมผสานกับการให้ความรู้ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์ สายศิลป์ เทคโนโลยีและอื่นๆ เพื่อเปลี่ยนวิธีการเรียนและการศึกษาแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นเหมือนเรื่องบันเทิงที่ได้สาระและประโยชน์ตามไปด้วย ซึ่งทาง Vdemy นั้นเป็น partner กับทาง Skademy ผู้ผลิตแพลตฟอร์มเกมและการ์ตูนความรู้สุดล้ำที่คว้ารางวัลกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และยังได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้เล่นมาแล้วมากมาย จึงเกิดเป็นโครงการ Vdemy ที่จะมอบทั้งความรู้และความสนุกสนานให้กับทุกคน เตรียมพบกับพวกเรา Vdemy ได้เลยเร็วๆนี้นะคะ